สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ลุงทองก้อน ก็พาท่านเปลี่ยนสถานที่ ออกมาไลฟ์สดนอกบ้านบ้าง วันนี้ก็แวะมาแถวแถวอ่าบางใหญ่ ผ่านมาที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง เข้ามาทำไมในปั๊มไม่ได้มาเติมน้ำมันหรอกเรื่องของเรื่องปวดท้อง ก็เลยมาเข้าห้องน้ำในปั๊ม ห้องน้ำปั๊มนี้นี่เขาสะอาดนะ ลุงเข้าไปเนี่ย กะว่าจะไปถ่ายหนักสักหน่อย พอเข้าไปปั๊บ มีห้องน้ำเหลืออยู่สองห้อง ส่วนอีสามห้องมีคนเข้าอยู่ ลุงก็เปิดไปห้องแรก พอเข้าไป พอจะนั่งเท่านั้นแหละ กรในห้องน้ำดันไม่มี ก็เลยไม่กล้านั่งกลัวคนอื่นจะเข้ามาเห็น ก็เลยออกไปอีกห้องหนึ่ง ส่วนอีกห้องหนึ่ง พอลุงเข้าไปลุงก็ตรวจดู ว่ามีกรไหมเออมีกร แต่พอลุงถอดกางเกงจะนั่งหันไปดู ไม่มีขัน ลุงก็ทรมานเหลือเกินกูจะทำยังไงวะเนี่ย ไอ้ท้องก็ปวดอยู่ ก็กัดฟันทน ออกไปยืนรอข้างนอกเผื่อไอ้ห้อง ที่สามที่สี่ที่ห้ามันจะมีคนออกมา ลุงก็ยืนรออยู่สองนาที พอผ่านไปสองนาทีห้องที่สามมันก็มีคนออกมาพอดีลุงก็เลยรีบเดินสวนเข้าไป แต่ก่อนจะถอดกางเกงนั่งลุงก็สังเกตก่อนแล้วว่ามีกรไหม สบายใจ กรมี แล้วก็มองไปที่ขันตักน้ำว่ามีขันไหมเออขันก็มี พอใส่กรหันหลังจะถอดกางเกงมองไปอีกทีโอ้โหถึงกับตกใจ มีเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งด้วย ขี้ขี้ก็มี เวรแท้ๆประเดี๋ยวเหอะ